สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น skin Hayate นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ skin ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ พอดีผม ไปเจอมานะครับผมในเซิร์ฟ beta นะครับ ผมเลยเอาไฟล์มานะครับแต่ของไทยเรามันยังไม่มีมันยังไม่เข้านะครับเพราะว่า เนี่ยหน้าโมเดลนะครับมันจะไม่มีนะครับผมเพราะ ว่ามันยังไม่เข้า
Let me show you the ways of the ninja. As swift as the wind.
เดี๋ยวเราเอาผมไป
I am the
test แล้วไปเล่นแล้วนะครับก็ผ่านเล่นได้นะ ครับ
As swift as the wind. As swift.
ผีตะโขนสม
As swift as the wind.
เล่นได้100%นะครับเดี๋ยวไปดูเอฟเฟกต์ skill กันนะครับ
As swift. Let me show you the ways of the ninja.
น่าจะเป็นใหม่ล่าสุดเลยมั้ง ตัวนี้นะครับ หรือว่าไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาหรือเปล่า นะครับเพราะว่า ของไทยเรายังไม่เห็นนะครับ ผมยังไม่เห็นนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ค่อยได้ตามข่าวเท่าไหร่เพราะว่าผมก็ทำงานนะครับวันผมก็ต้องทำงาน ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ก็เล่นแหละไม่ค่อยได้ทำคลิปยอดวิว คือปกติ นะเพื่อนๆมันจะเป็นสีเขียวๆ นะครับ
To earn a ninja's loyalty,
ว่ามันซูมได้บ่เอา
you must pay dearly.
อยากจะซูมดูนะดูหน้าตาใกล้ๆ skill หนึ่งนะครับมันไม่เหมือนไฟลาคาซานะเพื่อนๆมันเหมือน แบบปล่อยแสงมากกว่านะครับ skill สอง
Another one falls.
เพื่อนๆดู ulti โอ้ ulti สวยนะเพื่อนๆโอ้
Defeated an enemy.
ถ้าเกิดเรากด ulti ไม่โดนเนี่ยมันจะไม่มีเนาะแต่ถ้าเกิด ulti โดนมันจะเป็นสีเขียวๆอ๋อเข้าใจแล้วครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Hayate ก็อยากไปเจอ skin ใหม่มาก็เลยอยากเอามาให้เพื่อนๆได้ มาเล่นกันนะครับผม แน่นอนไม่หลุดนะครับเนี่ย สำหรับตัวเก่าๆที่มันหลุดมันบางทีมันก็เปลี่ยนไฟล์ใหม่นะครับเพราะว่ามันก็นานแล้วเนาะ เป็น2 อาทิตย์เนี่ย3 อาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับผม บางทีไฟล์มันอัปเดตใหม่ มันก็เลย นะครับผมถึงไม่อยากทำเป็น mod รวมนะครับถ้าเกิดทำ mod รวมเนี่ยหลุดตัวนึงเนี่ย ไม่รู้เลยทีนี้ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Hayate ยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กด subscribe ช่องผมดูคลิปด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
No match.
Victory!